สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาแชร์เรื่องประสบการณ์แอร์รถยนต์นะครับ สำหรับใครก็ตามที่ กำลังจะเอารถยนต์ ไปซ่อมแอร์นะครับ วางแผนดีๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนผม ผมหมดไปเกือบ สามหมื่น ก็ เพิ่งมาจบเดือนนี้ครับ สุดท้ายแล้วไปตายน้ำตื้น ก็คือตัว Pressure Switch ตัวเดียวเองที่ทำระบบรั่ว นะครับ ซึ่งมันตัว เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะฮะ ซึ่ง มันก็เป็นความผิดเราด้วยที่เราไม่ได้บอกรายละเอียดว่าให้เขาเช็ครั่วก่อน ฉะนั้นผมก็จะเลยมาแชร์ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับคนที่ใช้รถ d-max สองพันสาม นะครับ เอ่อ ผมแนะนำคือถ้ามีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ อย่างแรกคือไปร้านแอร์ให้เขาเช็ครั่วก่อนเลย ถ้ารั่วอย่าเพิ่งเติมน้ำยานะครับ จุดรั่วที่ ที่เจอที่ จุดรั่วที่หลักๆที่ที่จะเจอนะครับ ตัว expansion valve สอนตรงเติมน้ำยา แล้วก็ท่อ low ท่อ high ท่อกลาง แล้วก็แผงรังผึ้ง ถ้า ห้าส่วนเนี้ย คือถ้ารั่วคุณก็บอกว่า เออพี่เดี๋ยวมันรั่วใช่ไหมคิดตังค์เลย ยังไม่ต้องเติมหรอก เติมมันก็รั่ว เดี๋ยวผมวิ่งไปหาอะไหล่ก่อน แล้วค่อยมาให้พี่เปลี่ยน พี่คิดค่าแรงเท่าไหร่ว่ากัน อ่า บอกเขาตรงๆแบบนี้ แต่ถ้าคุณให้เขาหาอะไหล่ให้นะครับ คุณจะเจอแบบนี้ คอมเพรสเซอร์ เจ็ดพัน อ่า ถ้าร้านดีหน่อยก็คิด ห้าพัน แผงร้อน อ่า แผงร้อนน่าจะอยู่ สามพัน ร้านดีหน่อยนะครับ สามพัน ถ้าร้านแย่หน่อยก็ สี่ถึงห้าพัน ตู้ คอยเย็นด้านใน ถ้าร้านดีหน่อยก็ สองพัน สามพัน ถ้าแย่หน่อยก็ ห้าพัน ท่อบนก็มีหลักพันนะครับ รวมๆแล้วหลายหมื่น อ่า เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งทำ ขับรถกลับมาก่อน หาของออนไลน์นี่แหละครับ Shopee มีเยอะแยะเลยครับ แล้วผ่อนได้ด้วย ที่สำคัญ คุณรู้ไหมว่า คอมเพรสเซอร์ลูกเท่าไหร่ range ราคามันอยู่ตั้งแต่มีตั้งแต่ ถ้าเป็น d-max สองพันสาม มันมีตั้งแต่ของมือสองยันของ โอ อี เอ็ม นะครับ มันมีตั้งแต่ราคา สองพันแปดร้อย ถึง สามพันห้าร้อย สี่พัน เนี่ย เอ่อ คุณเลือกได้เลย มันถูกกว่าที่ให้ช่างหาให้แน่นอน ถ้ามันเป็นอาการคอมเพรสเซอร์รั่ว แล้วผ่อนได้ด้วย บอกเลยใน Shopee ผ่อนได้ด้วย ฉะนั้นใครที่ขับรถ d-max แล้วสนใจคอมเพรสเซอร์ที่มันราคาไม่แพงแล้วผ่อนได้ด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปดูได้หรือว่า จะไปดูอะไรก็ได้นะครับ เอ่อ ผมเอามาแนะนำเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็ สำหรับผมเนี่ยประสบการณ์ กับร้านแอร์ปีนี้ผมหนักเลยเกือบ สามหมื่น เพิ่งเพิ่งมาจบเรื่องนี้เอ่อมันก็ คำว่าจบเนี่ยคือตอนนี้มันเย็นแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเย็นถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ผมก็เลยไม่มีความรู้สึกมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับร้านแอร์ ที่ไม่ตรวจสอบรั่วอะไรให้ผมเลยเพราะจริงๆแล้วถ้าผมเปลี่ยน pressure switch ตัวเดียว ปีนี้ผมไม่น่าจะเสียตังค์ สามหมื่น น่าจะไปเสียอีกทีปีหน้าเพราะมีแผนที่จะ ที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็แค่เปลี่ยนเร็วกว่ากำหนด ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าคิดว่า ผมพูดแล้วรู้เรื่องหรืออะไรอยากจะฟังต่อก็กด Subscribe ไว้ก็ได้ครับอาจจะมาพูดเรื่องปัญหาอาจจะไม่ใช่รถรถยนต์อาจจะเป็นเรื่องของ อื่นๆอีกมากมายประสบการณ์ชีวิตที่เจอเรามาเรามาแชร์กันนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ คืนนี้ก็ขอให้ทุกคน นอนหลับสบายนะครับตื่นมาพบแต่สิ่งดีๆนะครับสวัสดีครับ